โครงการความรู้สู่สังคม Nuclear Medicine Care โดยสมาคมเวชศาสตร์นิวเคลียร์แห่งประเทศไทย เรื่องรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคกระดูกพรุน และรู้ได้อย่างไรว่าเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนหรือไม่ โรคกระดูกพรุนคือโรคของกระดูกที่มีมวลกระดูกต่ำร่วมกับมีการเสื่อมสภาพของโครงสร้างเชิงจุลภาคของกระดูก ส่งผลให้กระดูกขาดความแข็งแรง ทำให้กระดูกหักได้ง่าย แม้เกิดอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย บริเวณที่พบกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนได้บ่อย ได้แก่ บริเวณกระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก กระดูกข้อมือ เนื่องจากผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกพรุนส่วนใหญ่จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ผู้ป่วยมักจะรู้ตัวว่าเป็นโรคกระดูกพรุนก็ต่อเมื่อเกิดกระดูกหักเสียแล้ว การตรวจเพื่อวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนทำได้หลายวิธี สำหรับวิธีที่นิยมทำกันในปัจจุบันคือ การตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูกด้วยเครื่อง เด็กซ่า ซึ่งย่อมาจาก Dual Energy X-ray Absorptiometry ซึ่งสามารถตรวจวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ผู้ที่ควรเข้ารับการตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูกเช่น ผู้หญิงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป และผู้ชายอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบห้า ปี หรือผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่มีความเสี่ยงต่อการมีมวลกระดูกต่ำ เช่น มีประวัติกระดูกหักจากอุบัติเหตุไม่รุนแรงเป็นต้น การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจความหนาแน่นของกระดูกมีดังนี้ หนึ่ง สำหรับผู้หญิงต้องไม่ตั้งครรภ์ สอง ไม่ต้องงดน้ำและอาหารก่อนการตรวจ สาม ก่อนวันตรวจ สาม วัน ไม่ควรได้รับการตรวจที่มีการฉีดสารทึบรังสีทางหลอดเลือดดำ เพื่อตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือ ซี ที สแกน แต่หากไตทำงานปกติสามารถตรวจได้หลังฉีดสารทึบรังสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ ก่อนวันตรวจ สอง สัปดาห์ ไม่ควรได้รับการตรวจที่มีการกลืนแป้ง หรือสวนแป้งแบเรียมเพื่อตรวจทางเดินอาหาร ตำแหน่งที่ใช้ในการตรวจความหนาแน่นของกระดูกคือ กระดูกสันหลังระดับเอวข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ และกระดูกสะโพก หรือบางครั้งอาจมีการตรวจที่บริเวณกระดูกแขนส่วนปลาย ปัจจุบันมีเครื่องมือที่เรียกว่า FRAX ซึ่งย่อมาจาก Fracture Risk Assessment Tool เป็นเครื่องมือประเมินความเสี่ยงการเกิดกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนที่ระยะเวลา สิบ ปี โดยเครื่องมือนี้จะประเมินโอกาสเสี่ยงการเกิดกระดูกหักที่บริเวณกระดูกสะโพก และกระดูกที่ตำแหน่งสำคัญได้แก่ กระดูกสันหลังหักที่มีอาการทางคลินิก กระดูกสะโพก กระดูกต้นแขนและกระดูกข้อมือ ท่านสามารถเข้าไปคำนวณความเสี่ยงการเกิดกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนที่ระยะเวลา สิบ ปี ซึ่งประเมินโดย FRAX ได้ที่เว็บไซต์ตามที่ปรากฏในภาพ ด้วยความห่วงใยจากโครงการความรู้สู่สังคม Nuclear Medicine Care